เรื่องการเห็นวิมานในสมาธิจิต แต่ไม่เคยทราบว่ามีอยู่จริง มาจากวันหนึ่ง หลังจากที่วุฒิและทิตาได้เรียนรู้ ลองตั้งสมาธิจิตดูสิ่งต่างๆ มาประมาณหนึ่งแล้ว แต่โจทย์ของทิตาก็ตั้งให้วุฒิศึกษาอย่างไม่ขาดสาย กระทั่งวันนั้นอยู่ดีๆ ทิตาก็นึกตื่นเต้นขึ้นมาว่า เออ วุฒิ เธอลองกำหนดไปดูวิมานตัวเองบ้างสิว่าเป็นยังไง วุฒิก็อุทานว่า เออจริงด้วย จึงรีบเข้าสมาธิเพื่อลองกำหนดไปดูวิมานตนเองอย่างไม่รอช้า เมื่อวุฒิเข้าสมาธิตั้งกำหนดจิตได้สักครู่ใหญ่ ก็เริ่มปรากฏเป็นภาพผ่านม่านหมอกขาว เห็นเป็นวิมานขนาดใหญ่สวยงามมาก ลอยอยู่บนท้องฟ้า วุฒิจึงพยายามกำหนดจิตให้ออกมาเห็นกว้างขึ้น ก็ถึงกับตกตะลึงเมื่อพบว่าด้านล่างของวิมานที่ลอยอยู่นั้น กลับอยู่บนหลังของท่านพญาครุฑ วุฒิถึงกับอึ้ง แต่ก็ดำรงจิตให้เป็นสมาธิเพื่อกำหนดดูต่อ จึงเห็นเป็นภาพด้านในของวิมานแห่งนั้น แต่บริเวณตรงกลางจะมีแท่นลักษณะสูง คล้ายที่นั่งประดับด้วยสีทองอยู่กลางวิมาน ทั้งฝั่งซ้ายและขวา มีเทพธิดาคล้ายกินรี มีปีกข้างตัวหน้าตางดงาม อยู่ในวิมานนั้นหลายรูป